เป็นยำส้มตำ
เมนู ผัดเผ็ดหนูนา เดี๋ยวรอย่างก่อน
ใช่ไหมขนมนี่ไง
แก้มเนี้ย ต้องใส่หน่อไม้ต้องใส่หน่อไม้อย่างเดียว
ต้องใส่ดอกไม้
เดี๋ยวย่างหนูก่อนนะ
แต่มัน
สั่งเลย
ด้วยเพราะว่าเขาก็ของพี่จ่องเหมือนกันแต่เขาปรับตัวไม่เหมือนกัน
ประเทศ
เองแต่ว่าอะไรนะมีนาจารใช่ปะ
เคลียร์ตัวให้เรียบร้อยนะ
เราไฟเตรียมย่าง
แต่นี้กำลังอากาศกำลังร้อนด้วยขายได้อารมณ์
ย่างก่อน แบงค์มันรู้ไอ้แบงค์
ชวนมาแล้วบอก ไม่ได้ไป ไลน์ไปหาบอก
ช่วยขายของ ส่งของส่งข้าว
หมดแล้วครึ่งวันมั้งส่งไปช่วงเช้า
โอ้ยโดน มันยาวเลย
ย่างก่อนย่างก่อน
แล้วมันยังไม่แห้งเลยว่าใบมัดเนี่ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จับคุณลุงนี่
ตัวใหญ่มาก
ใส่ฝั่ง
ได้กลุ่มใหม่เยอะเลย
ดีละ
สับ โทรบ่นอะไรอ่ะ ใครโทรศัพท์ ซับซับซับ หมดเลยไม่ได้กินแล้วโล่งหมด
ตอนนี้กระดูกกรอบพยายามเลยไม่ต้องแบบไม่ต้องแล่กระดูกออก
ซับซับ ไม่กินแล้ว ฮะ
เผ็ด
เผ็ด
ร้อน
แกงก่อน
สองรอบก็เนี่ยเราทำสองรอบใช่ป่ะ
อ้าวเหรอ
รอบเดียวเลย
รอบเดียวหรือสองรอบ
รอบเดียว
ไม่ไป
แกง เมื่อกี้แม่ใส่อะไรไป
ข้าวคั่ว
เกือบเสร็จเกือบเสร็จ
แม่
นี่ดีมันไม่หนัก
หางไม่ดูหาง ใส่ลูกโดดป่ะ ลองใส่ครับ
ใส่ที่หลังกินที่หลังก็ได้ ลงไปแล้ว
หั่นไปแล้วนะ โดดอะ
อ๋อ น้ำปลานิดหน่อย
ถ้าแกงไม่ใส่หน่อไม้ใช้เหล้า ข่า มันจะหอม ตอนนี้แกงหน่อไม้ไม่เคยแกงลืมไปเอามาฉาบให้
หมูดอง
ลุงไม่ได้ซื้อนั่นมาเหรอกะเพราต้องใส่กะเพราแล้วเนี่ย
นี่หั่นไปละ
ใช่แล้ว ใบยี่หร่า
เลย
เอาอะไรวะ หัวเยี่ยมนะ แล้วก็ใส่
กินด้วย
โอ้ใช้มือจกเลยเหรอ
ตัวนี้อันนี้ยังไม่ได้ใช้
ตามประชานนะ
นี่ใบอะไรนะ
ยี่หร่า
ยี่หร่า
มันใบยี่หร่ากับกะเพราควายเหมือนกันไหม
ได้เหรอ
นั่นแหละอย่างเดียวกัน เขาเรียกใบยี่หร่าเขาเรียกกะเพราควาย
กระทะบาน